สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆผู้ที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะพาเพื่อนๆค่ะ มารู้จักบอนสีนะคะ ที่มีชื่อว่าเพชรพญาหงส์นะคะ เขาจะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะคะ ลักษณะใบของเพชรพญาหงส์นะคะ ก็เป็นบอนใบไทยนะคะ ปลายใบแหลมนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ปลายใบจะค่อนข้างแหลมนะคะ แล้วก็ จะมีหูนะคะที่สูงนะคะ หูค่อนข้างจะ ชิดกันนะคะ รอยหยักระหว่างหูนะคะ หยักฉีกจนถึงสะดือนะคะ สะดือของเขานะคะนี่นะคะ สะดือเป็นสีดำเลยนะคะ แล้วก็จะมี ขอบสีแดงตรงนี้นะคะ ตรงรอยหยักระหว่างหูนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ จะเป็นขอบสีแดงเลยนะคะ เส้นกระดูกของเขานะคะ ก็ ตรงกลางใบนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ จะกระจายมาประมาณครึ่งใบนะคะ แล้วก็จะเป็นเส้นกระดูกสีเขียวนะคะ ต่อจากเส้นกระดูกสีดำนะคะเพื่อนๆนะคะ พื้นใบของเขานะคะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็จะมีการ ป้ายนะคะ หรือการกัดสีนะคะ จะออกเป็นสีชมพูออกม่วงๆนะคะ แล้วก็จะมีจุด เม็ดนะคะ สีขาวๆนะคะ มีจุดแต้มนะคะ เป็นสีขาวนะคะ ไม่มากเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ระหว่างใบนะคะ ก็จะมีการ กัดสีหรือป้ายนะคะ เป็นสีชมพูออกม่วงนะคะ ก็มีลักษณะสวยงามนะคะสำหรับเพชรพญาหงส์นะคะ เพราะว่าในหนึ่งใบของเขานั้นนะคะ ก็จะมี ด้วยกันสัก3สีนะคะ สีเขียวนะคะ สีชมพู สีแดงนะคะ สีออกม่วงๆนะคะ สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ เห็นไหมคะ ลักษณะ ปลายใบแหลมนะคะ เหมือนหางหงส์นะคะเพื่อนๆนะคะ ลักษณะหลังใบนะคะ หลังใบก็ เป็นประมาณนี้นะคะ เหมือนบอนสีทั่วๆไปนะคะ สีของลำต้นนะคะของเขานะคะ ก็จะออกเป็นสีค่อนข้าง ไปทางสีดำนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ก็เป็นบอนไทยนะคะ โบราณอีกตัวหนึ่งนะคะที่สวยงามนะคะ และก็ค่อนข้างจะหายากอยู่นะคะสำหรับ บอนสีเพชรพญาหงส์นะคะ ก็ บางท่านก็ยังอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ สำหรับบอนสีเพชรพญาหงส์นะคะ เป็นบอนสีที่ไม่ค่อยได้ยินมากนักนะคะในวงการบอนสีนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะป้าแต้ได้มีโอกาสนะคะ แล้วก็ได้เข้ามานะคะ เป็นเจ้าของนะคะ ก็เลยจะมารีวิวเขาให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะ สำหรับบอนสีเพชรพญาหงส์ค่ะเพื่อนๆนะคะ อันนี้เป็นใบก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้เป็นใบล่าสุดนะคะ ใบใหม่มักจะสวยกว่าใบเก่านะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็เป็นใบแรกๆเลยนะคะ ก็ยังมีการกัดสีหรือการป้ายไม่มากนักนะคะ สวยงามนะคะสำหรับบอนสีเพชรพญาหงส์นะคะ ก็สำหรับ เพื่อนๆผู้ที่รักบอนสีท่านไหนนะคะ ที่ยังไม่รู้จักนะคะ วันนี้นะคะป้าแต้ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาทำความรู้จักบอนสีนะคะ เพชรพญาหงส์นะคะ ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ ได้พบเจอนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ได้หาเก็บหาสะสมกันนะคะ เพราะว่าเป็นบอนสีที่สวยงามอีกตัวหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะ คงต้อง พาเพื่อนๆนะคะ ผู้ที่รักบอนสีนะคะ มารู้จักบอนสีเพชรพญาหงส์ แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะให้ความรู้นะคะ แล้วก็ข้อสังเกตนะคะ เกี่ยวกับบอนสีเพชรพญาหงส์นะคะ ก่อนจากลากันไปค่ะ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องป้าแต้story ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าแต้นะคะ ได้ทำคลิปเกี่ยวกับบอนสีและต้นไม้มงคลอื่นๆนะคะ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกค่ะนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ